จริงๆ คือเราอ่ะเป็นคนเลือกเองไม่ได้อยู่แล้วว่าเราอยากจะเล่นกับใครหรือว่าอยากจะอยากจะร่วมงานกับใครอะไรยังไงอะค่ะ คือก็อยู่ที่ผู้ใหญ่อะค่ะ เราก็เป็นเด็กคนนึงอะค่ะ
เขาบอกว่าเราพูดว่าพี่เกรทดูเป็นพระเอกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงค่ะ อันนี้คือพี่เก้เขาเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆสำหรับเราอะค่ะ ถ้าสมมติว่าร่วมงานได้ก็ดี คิมก็รู้สึกดีใจที่ได้ที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคน เพราะว่าตัวเองก็อยากที่จะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็พี่เก้เขาเป็นเหมือนรุ่นพี่เราด้วยอะค่ะ
จริงๆมีละครคู่กันใช่ไหมคะกับเกรทไม่มีด้วย
ไม่มีค่ะ ตอนนี้หนุ่มถ่ายเรื่องเดียวค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเราจะคู่กับพี่หมากเท่านั้นเพราะเป็นพระเอกคู่บุญ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเลือกไม่ได้อยู่ที่ผู้จัดด้วยบทด้วย character อะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมาะกับเราแล้วก็กับพี่หมากมันก็เลยบังเอิญเจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีเรียสกับข่าวนี้ไหมคะค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ก็แรกนะ แต่ว่าเราไม่เราไม่เคยพูดอ่ะ เราไม่ได้พูดจริงๆอะค่ะ ก็เลยแบบว่า เออไม่เป็นไร
หาต้นตอคนปล่อยข่าวเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นนะคะคิมว่าเดี๋ยวก็คงจะไปเอง แล้วก็คิมเป็นคนคิมสนิทกับพี่เกดด้วยค่ะ
แล้วพี่เกรทจะหน่อยไหมคะ
ไม่อะค่ะ เขาก็ต้องรู้รู้จักเราอยู่แล้วอะค่ะ
ที่มีข่าวว่านางเอกรุ่นน้องคิมเบอร์ลี่ออกอาการยี้เพราะเป็นพระเอกบ้านนอก งานนี้หนุ่มเกรทก็บอกมาว่า
ก็จริงก็บ้านนอกเลยเขาบ้านอยู่เพชรบูรณ์ไม่ยีหรอกเขาพูดเล่นๆละมั้งผมเชื่อว่าน้องไม่พูดหรอกน้องไม่ได้พูดหรอกเออไม่ไม่มีทางหรอกครับ
แล้วยังไง ถามจริง ไม่มีทางใช่ไหม